รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณเคยมีอาการแบบนี้หรือเปล่า คิดช้า หลงหลงลืมลืม นึกไม่ออกว่าตัวเองจะทำอะไร อาการเหล่านี้หมายถึงคุณต้องรีบกลับมาบริหารสมองเป็นสองเท่ากันแล้ว ก่อนที่โรคความจำสั้นนั้นจะถามหา การบริหารสมองคือการบริหารร่างกายในส่วนที่สมองควบคุม โดยเฉพาะกล้ามเนื้อคอร์ปัสแคโลซัมซึ่งเชื่อมสมองสองซีกเข้าด้วยกัน ให้ประสานกันแข็งแรง และทำงานคล่องแคล่ว อันจะทำให้การถ่ายโยนข้อมูล และการเรียนรู้ของสมองสองซีก เป็นไปอย่างสมดุลเกิดประสิทธิภาพ ช่วยให้เกิดการผ่อนคลาย ทำให้สภาพจิตใจเตรียมพร้อมที่จะเรียนรู้ เกิดความจำทั้งระยะสั้นและระยะยาว มีอารมณ์ขัน มาเริ่มกันเลยค่ะ ท่าบริหารปุ่มสมอง ใช้มือซ้ายวางบริเวณไหปลาร้า คลำหาร่องหลุมตื้นๆ โดยมือขวาวางไว้ที่ตำแหน่งสะดือ ให้นวดบริเวณนี้ประมาณ สามสิบ วินาที จากนั้นสลับตำแหน่งมือทั้งสองข้าง ถ้าปุ่มขมับให้ใช้นิ้วทั้งสองข้างนวดขมับเบาๆ วนเป็นวงกลมประมาณ สามสิบ วินาทีถึง หนึ่ง นาที ถ้าปุ่มใบหู ให้ใช้นิ้วโป้งและก็นิ้วชี้ จับที่ส่วนบนสุดของใบหูทั้งสองข้าง ให้นวดไล่ลงมาจนถึงติ่งหู เบาๆ ทำซ้ำๆหลายๆ ครั้ง ถ้าบริหารปุ่มสมอง ปุ่มขมับ และปุ่มใบหู ช่วยกระตุ้นประสาท และเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงสมอง ช่วยการพูดอ่านเขียนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ฝึกการเคลื่อนไหวสลับข้าง ช่วยกระตุ้นความจำ การมองและการคำนวณกะระยะ ท่าที่หนึ่ง นับหนึ่งถึงสิบ ยกมือทั้งสองข้างขึ้นมา มือซ้ายชูนิ้วชี้ตั้งขึ้นเป็นนับหนึ่ง มือขวาให้นิ้วชี้ขนานกับพื้น นับสองให้เปลี่ยนเป็นมือขวาชูสองนิ้ว ส่วนมือซ้ายชี้นิ้วขนานกับพื้น นับสามให้เปลี่ยนมาเป็นชูมือซ้ายสามนิ้ว มือขวาก็ให้นิ้วชี้ขนานกับพื้น นับสี่ให้เปลี่ยนมาเป็นชูมือขวาสี่นิ้ว นับห้าให้เปลี่ยนชูมือซ้ายห้านิ้ว นับหกให้เปลี่ยนมาเป็นชูมือขวา ใช้นิ้วโป้งแตะที่นิ้วก้อย นับเจ็ดให้เปลี่ยนมาเป็นชูมือซ้าย ใช้นิ้วโป้งแตะที่นิ้วนาง นับแปดให้เปลี่ยนมาเป็นชูมือขวา ใช้นิ้วโป้งแตะที่นิ้วกลาง นับเก้าให้เปลี่ยนมาเป็นชูมือซ้าย ใช้นิ้วโป้งแตะที่นิ้วชี้ นับสิบให้เปลี่ยนมาเป็นกำมือขวา ท่าที่สอง จีบ แอล ยกมือทั้งสองข้างขึ้น ข้างหนึ่งให้ทำท่าจีบ ส่วนอีกข้างหนึ่งให้ทำรูปตัว แอล ทำสลับกันไปมาสิบครั้ง ท่าที่สาม โป้งก้อย ยกมือทั้งสองข้างขึ้นมา ข้างหนึ่งทำท่าโป้ง ส่วนอีกข้างหนึ่งทำท่าก้อย ทำสลับกันไปมาสิบครั้ง ท่าที่สี่ แตะจมูกแตะหู มือขวาแตะจมูก มือซ้ายแตะที่หูขวา ลักษณะไขว้กัน และเปลี่ยนมือซ้ายแตะจมูก มือขวาแตะที่หูซ้าย ทำสลับกันไปมา ท่าที่ห้า แตะหู มือซ้ายอ้อมไปที่หูขวา ส่วนมือขวาอ้อมไปจับหูซ้าย เปลี่ยนมาเป็นมือขวาอ้อมไปจับหูซ้าย ส่วนมือซ้ายอ้อมไปจับหูขวา ทำสลับไปมา ท่าสุดท้าย ท่าผ่อนคลาย ใช้มือทั้งสองข้างประกบกันในลักษณะพนมมือเป็นรูปดอกบัวตูม โดยให้นิ้วทุกนิ้วสัมผัสกันเบาๆ พร้อมกับหายใจเข้าออก ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาที ช่วยสร้างสมาธิเป็นการเจริญสติ การบริหารเป็นประจำช่วยลดความเร็วของคลื่นสมอง ช่วยเปลี่ยนคลื่นเบต้าเป็นอัลฟา ซึ่งเป็นภาวะที่สมองทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด รู้อย่างนี้แล้ว มาบริหารสมองเป็นสองเท่ากันเถอะ